ฮัลโหล วิวแปลกไปใช่ไหม ก็คือตอนแรกกะจะไลฟ์มุมเดิมแหละ แต่ว่า ขี้เกียจเซ็ตของใหม่หมด ก็เลย วางโต๊ะแล้วก็วางโทรศัพท์แล้วก็ตรงนี้เลย แล้วก็ ห้องไม่รกแล้วนะ จัดห้องแล้ว โชว์ห้องเลย โชว์ห้องไม่ได้ มันรกมาก สรุปรกหรือไม่รก รกในตอนที่เรากางออกมา แต่ถ้าเราเก็บมันก็จะไม่รกค่ะ โรงเรียนมี plan ว่าจะเปิดวันไหน ตอนนี้ยังคงตามตารางเดิมอยู่คือ1 กุมภาแต่ว่า ก็คิดว่าน่าจะเหมือนแบบ อะไรหลายๆอย่าง ก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆค่ะ น้องสัตว์ดูต้นหนใจดูแล้ว อินจัด <laughs> แล้วคือเหมือนตอนเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ใช่ไหม แล้วหนูร้องไห้ แบบอินใช่ไหมร้องไห้แล้วอินเพื่อนถามซัดเป็นอะไร ซีรีส์อยู่ อุ้ยอะไรอะมีคนบุกห้อง อันเนี้ยมันเป็นไว้แปะตรงกล้องเจอะโทรศัพท์เจอะ ถามเจให้หน่อยว่าจะแปะไหม ถ้าจะแปะเอาโทรศัพท์มาให้ด้วย จะได้แปะให้ ทุกคนตอนนี้เหมือนหนูรับแปะฟิล์ม <laughs> มันแปะยังไงอะ เบี้ยว <sighs> อยากทำอะไรทำเลย เฮ้ยนะปิดประตูดีๆ ปิดดีๆ ก็คือจริงๆอ่ะวันนี้หนูมีนัดกับอาอายไว้ ทักไปหาอาว่าแบบวันนี้ สามทุ่มครึ่งว่างไหมอะไรประมาณนี้ แล้วเหมือนแบบนางก็บอกว่านางถ่ายไอ้นี่อยู่ถ่ายรายการของนางอยู่อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมง ก็เลยเดี๋ยวทักมาอีกรอบแล้วกัน แล้วก็ทักไปแล้วก็ยังไม่เสร็จเลย สู้ๆนะ รู้ไหมว่าน้องพิมพ์รุ่น3มีฝาแฝดจริงเหรอเพิ่งรู้อ่ะ เหมือนแบบเหมือนเคยเห็นแบบผ่านๆทางทวิตอะแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบน้องเขามีฝาแฝด ฮัลโหล ทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นเหมือน <laughs> พันเลยปิดกล้องใส่ตอนแรกเลย มีคนบอกว่าน้องพิมพ์มีฝาแฝดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยจริงเหรอแฟนหนูชื่ออะไรอะชื่ออะไรนะแพม ฮะ
แพลค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะขอชัดๆอีกทีนึงสิ
แพลค่ะ
แพลนพิมพ์กับแพลนงงอะหาจุดเชื่อมโยงไม่ถูกพอพันเหมือนกันอ๋อโอเค ฝากถามน้องพิมพ์ว่าน้องตามนักแสดงไทยคนไหนบ้าง เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะจะพาคนเข้าวงการทุกคนไม่ได้นะ จะพาทุกคนเข้าวงการแบบว่าที่หนูขอหาทุกคนไม่ได้นะใจเย็นๆนะใช่ของพี่อะชมพูจริงๆเนี่ยดูดิที่วางตุ๊กตาพี่ใช่
สุดยอดเลยค่ะ ของหนูยังไม่ชมพูขนาดนั้น
ของพี่ชมพูทุกอย่างจริงๆแล้วของพี่อะไม่ใช่แค่ชมพูทุกอย่างนะของพี่จะเป็น Mymelody ทุกอย่างเลยของพี่แบบ Mymelody ทุกอย่างจริงๆอะแบบเนี่ยแค่รอบตัวตอนเนี้ยก็เนี่ยมีกระเป๋ากุญแจผ้าห่มมีพวกแบบกล่องใส่ของอะไรเงี้ยรองเท้า slipper เครื่องชั่งน้ำหนัก กล่องดินสอมีอะไรอะกระเป๋าผ้าเนี่ยแล้วก็มีเบาะนั่งก็เป็น Mymelody หมดเลยแล้วก็มีแบบว่าเนี่ยทุกอย่างอะ <laughs> หันไปทางไหนก็ อ่ะ ก็ Mymelody หมดอะไรอย่างงี้ทางบ้านมี Mymelody ทั้งหมดเยอะไหมนับไม่ถ้วนคือถ้าเกิดว่าให้หนูไปไลฟ์ห้องหนูน่ะห้องหนูจะมี Mymelody เยอะกว่าเพราะจะมีหมอนข้าง Mymelody 3 อันแบบมีปลอก Mymelody 2แล้วก็เป็นหมอนข้าง Mymelody 1แล้วก็มีผ้าห่ม Mymelody ประมาณ3 2ผืนผ้านวม Mymelody อีก1ปลอกหมอน Mymelody อีกนับไม่ถ้วนก็มีตุ๊กตา Mymelody อีกถ้าเอาตรงโต๊ะอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นพวกแบบ ที่ใส่ปากกาก็เป็น <laughs> ที่ใส่ปากกาก็เป็น Mymelody พวกกล่องใส่ของก็เป็น Mymelody เหมือนกันถ้าหนูแบบไม่ได้คุยกับใครหนูก็จะหน้านิ่งมั้งทุกคนเลยกลัวพี่เอาจริงพี่หน้านิ่งแล้วน่ากลัวปะ
ไม่น่ากลัวค่ะ
เห็นไหมทุกคนดูน่ากลัวตรงไหนนะมีแต่คนบอกแล้วดูน่ากลัวดูดุอะไรเงี้ย
ทุกคนเขินหรือเปล่าแบบไม่กล้าไปทักเพราะเขินอะไรแบบนี้
น่ากลัว เหรอพี่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ พี่เชอบอกว่าแอปกำลังดูว่าทำให้ไลฟ์ได้หลายจอเฮ้ยจริงดิขอให้ทำให้ได้นะก็ขอบคุณน้องมากๆขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยขอบคุณน้องพิมพ์ด้วยนะคะที่มาคุยกันในวันนี้ เย้ ไว้เจอกันสักวีคหนึ่งไว้มาเจอกันนะทุกคนฝันดีนะคะน้องพิมพ์บ๊ายบาย
ได้ค่ะพี่ Satchan ฝันดีค่ะ
ฝันดีนะ ฝันดีครับทุกคน